สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินข้าวกับน้ำพริกปลาทู แล้วก็ปลาทูทอดนะครับ ข้าวกับน้ำพริกอร่อยแน่นอนนะครับผม
โหน้ำพริกอีกแล้วนี่
น้ำพริกปลาทูปลาทูทอดตัวใหญ่ๆนะครับผม
ตัวเบิ่มเลยอ่ะ
ผักของเรามีอะไรบ้าง
โอ้โหวันนี้มีหน่อไม้ มีกระเจี๊ยบ แล้วก็มะลินฟ้าครับผม ผักกูดแล้วก็อะไรนะ ผักอะไรนะพี่กิม ผมลืมชื่อ
ข้ามก่อน
<laughs> โอเค
ข้าวโพดอ่อนนะครับผมแตง
มีถั่วพูด้วย
มาลุยกันเลยคุณผู้ชมกินข้าวน้ำพริก
ผักเยอะครับ
ลุยเลยลุยเลย
อันนี้คือน้ำพริกปลาทูใช่ไหม
ใช่
ข้นๆแบบนี้เนื้อปลาทูเยอะแน่เลย
เผ็ด
ใช่อ่ะ คำใหญ่ซะด้วย
เผ็ด จี๊ดจ๊าด มาครับผู้ชมกินข้าวน้ำพริกด้วยกัน เอายกไป
ตอนนั้นถึงอยู่
เอาถึงอยู่เอา
หัวมาก่อนเลย
ไป ชอบกินหัว อะไรนะ ก้านจอง
กันจองใช่แล้ว
ฉาบน้ำมัน
โอ้น้ำพริก เผ็ดเลยอ่ะ
กินหัวปลาทูจะหายเผ็ด
เกี่ยวกันเหรอ
เติมความเผ็ดด้วยนี่คุณผู้ชม เผ็ดไม่พอนี่
ไม่ไหว
ฉาบน้ำมันอร่อยมาก
ใครจกตาปลาผมไปข้างหนึ่ง
ไป ทำไมไล่
เก็ตอยู่ขอเก็ตอยู่
น้ำพริกวันนี้เผ็ดมากคุณผู้ชมพริกเผ็ด เยอะด้วยจีนนะ
ถึง หัวปลาก็อร่อยเนี่ย อันนี้แก้ม อันนี้แก้มปลาทู
ผักกูดไม่กินเหรอ
กิน
ผักกูดน้อย แต่การจองอร่อยกว่า
กระจองมันหวาน ฉาบน้ำมันเนี่ยหวานหวานฉ่ำเลยอ่ะ มันก็อร่อยไม่แพ้กันนะ
นั่น มีไข่
ไข่น้อย น้องข้าวโพดมาแล้ว
ดูตัวนี้ก่อน ดูขี้ปลาก่อน
<laughs> คิดว่าจะหาไข่ น้ำพริกแซ่บอ่ะ โอ้วันนี้ พี่เกมคัดกระเจี๊ยบอ่อนมาให้เลยอ่ะ
สำหรับคนฟันหลอ
<laughs> มันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
เอาแก่มากดมันเหนียว
ก็จริงอ่ะ แบบนี้กำลังกรอบพอดีเลย สองหัวเลย
เจ้าชายหัวปลาทู นนท์ไม่ชอบกินเนื้อคุณผู้ชมชอบกินหัวชอบกินก้าง
ผมไม่เคยพูดนะครับเนี่ย
ฮะ
ผมไม่เคยพูด
อ้าวเหรอ เห็นชอบกินหัวตลอดเลย
หัวมันมีส่วนอร่อยเยอะ แก้มมันนี่ก็อร่อย แก้มจะมันๆ ไม่กลัวก้างแล้วตอนนี้ก้างกรอบไปแล้วคุณผู้ชม ทอดจนก้างกรอบ
มาละคู่อริมาละ โอ้เผ็ดอ่ะ ไม่ต้องกินไอ้ปักกิกาเลยคุณผู้ชมน้ำพริกวันนี้เผ็ดมากเลย
เผ็ดแบบพอดีเลยอ่ะ
เผ็ดมากหรือเผ็ดพอดีอีกคนนึงเผ็ดมากอีกคนเผ็ดพอดี
แบบไม่ต้องกินนี่ไงแบบพอดีอ่ะ
มันต้องกินอ่ะ ครับมันขมหวาน
บอกไปกินนะ
มันต้องปลาทูมันเนาะมันถึงมีขี้
ใช่ ปลาทูมัน
ชอบกินขี้ปลาทูคุณผู้ชม
มันจะออกขมๆมันๆนะ
ตามหาแต่ขี้ เจอปลาทูแล้วต้องดูก่อนว่ามีขี้เยอะเปล่า
โอ้โห
ท้อง
แปลกนะ
ท้องใหญ่
ท้องใหญ่ ท้องใหญ่ไม่ได้หวังไข่เลย
ๆมันก็มีทั้งไข่มีทั้งขี้
นะ
ก้านจองเหมือเหรอ
ผมยังไม่ได้กินสักก้านเลย
มันมีมัดเดียว ไม่มีเลยมีอยู่เจ้าเดียวมัดเดียว ไม่ต้องกินหรอกกินหัวปลา
หน่อไม้นี่มันเข้ากับทุกน้ำพริกเลยนะ เอาไหม อร่อยนะ ตาปลาทูมันจะมันมาก มันกว่าตาปลานิลอีก
คักแทะ น้ำพริกมันนี่ จิ้มเยอะไม่ได้เลยอะ
ลองกิน แบบสดดูมั่ง
มาเด้อคุณผู้ชม ปลาทูยังไม่หมดครับผม มากินน้ำพริกเล่นละ ไม่ไล่หน่อไม่ไล่ หวานเนาะ
กินไม่ถูกเขากินกันอย่างนี้
กินเล่นมันจะไม่เผ็ดถ้ากินกับข้าวมันจะเผ็ด
ใช่
<laughs>
มันหวานนะกินเล่นน้ำมันเยอะ อ้าวอันนี้ข้าวโพดไม่ได้ต้มเหรอพี่เกม
นี่ เผ็ดชนเผ็ด จัดไปเลย
อุ้ย ยังทำ มันกินข้าวโพดแล้วเผ็ดยัง
จิบหนักไปเลยอ่ะ เผ็ดอ่ะ เอา อันนี้นี่
อุ้ยไม่เอาไม่เอา เออทำไมกินข้าวโพดแล้วมันเผ็ดขึ้นมาเลยอ่ะ อันนี้ไปยังเผ็ดเลยกันเนี่ย <laughs> คือไม่ไหวอ่ะ
เราไปกินน้ำกันเถอะ คุณผู้ชม เร็ว
เผ็ด
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินข้าวน้ำพริกปลาทูทอดตัวใหญ่นะครับผมวันนี้น้ำพริกเผ็ดมากคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปกินน้ำกินทานก่อนนะครับผมเป็นลดความเผ็ดนะครับหากินของหวานก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์และพบเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ